เฮ้ย
ไป
สวัสดีครับ วันนี้ สายตั้มนะครับทริป อีสานใต้นะครับ ที่กำลังจะเดินทางไป วันนี้เราแวะทานข้าวเช้ากันที่ เลยแยกโชคชัยมาแล้วกำลังจะไปบุรีรัมย์นะครับ ก็โอเคฮะได้เวลา กำลังหิวกันพอดีเลย นี่เขาฝากเชิญชวน เพื่อนๆพี่น้องทุกคนก็ทานข้าวด้วยกันนะครับ
เมนูเช้านี้อะไรครับผม
มีส้มตำปูปลาร้า มีลาบเนื้อนะครับ แล้วก็ มีไก่มีคอหมูย่างนะครับ
ตำป่า
โอ้เพียบเลย
ร้านนี้ชื่อส้มตำพันล้าน ทำเลดีฮะทำเลน่านั่งนะครับ มีใครผ่านไปผ่านมาก็เชิญนะมานั่งได้เลยนะครับ ร้านนี้
บอย
บรรยากาศดีเย็นสบาย
มันแห้งเหรอวะมันต้องส้มตำ
โอเค
ยอด
ปลาร้าเหรอวะ
เดี๋ยวขอทาน
อ่ะ ดูครับน่ากินมาก
อืม
นี่แหละ
โอเค
นี่ลาบเหรอลาบอะไร
ลาบเนื้อครับ
รสชาติดี
ลาบเนื้อ
ไปเริ่มทานข้าวกันมา
โอเคครับผม
ครับผม
ขอทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ติดตาม
ครับ
ต่อไปนะครับว่า เราจะถึงที่หมายกี่โมง
หลังจากที่เราพักกินข้าวเช้ากันเสร็จสรรพ ก็ได้เวลาเดินทางกันต่อ ถึงแม้สภาพอากาศจะไม่อำนวยมากนักกับพระอาทิตย์ที่สอดแสงในยามเช้า ทำให้เกิดความร้อนสะสมในร่างกายและตัวรถ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ร้อนไปถึงจิตใจของพวกเรา ที่ตั้งใจมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทาง
ถึงสักทีครับเมืองอุบล เมืองคนโก้
เมืองอะไรนะ เมืองคุณโก้ มีหม้อไหม
นี่ครับเจ้าของบ้านครับอันนี้ก็คือ
ของรีสอร์ท
เสี่ยต่อสายตั้มนะครับ
ของรีสอร์ท
Welcome ครับ welcome
เจ้าของรีสอร์ท
ช่วงนี้ฝนตกอ่ะ
บรรยากาศดีครับผม นี่ ข้างหน้าเป็น
ถอดเสื้อนะพี่
ข้างหน้าเขาเรียกอ่างอะไรอะ
ห้องมันมีนอนห้องนี้มันมีแอร์ห้องด้านหลังห้วยวังนองพี่
ต่อ บัวไอ้ห้วยเหรอ
ห้วยวังนองเป็นอ่างเก็บน้ำ
โอเค
บ้านผมก็ห้วยม่วง
นี่มัน safe house ชัดๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะอะไรนะ เดี๋ยวเราจะทำเย็นนี้มีเมนูที่นี่เหรอครับ ดูนะกล้องไว้
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ทีมงานสายตั้มจากระยองก็มาเยือนถึงอุบลเรียบร้อย ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ น้องต่อกำลังจะพาไป หา
ยังไม่ปลอดภัยครับ
กับแกล้ม
พาไปดูสาว
นะแล้วก็ จะไปรับทำไปทำปรุงอาหารโดยเชฟอัน ที่บ้านของน้องต่อนะครับ วันนี้เย็นนี้ก็คงจะอยู่ที่บ้านของน้องต่อนี่แหละ
แน่นอนครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะกลับมานอนที่พักที่น้องต่อเขาจัดไปให้นะครับ
ย่างเนื้อย่าง ก็
ส่วนพรุ่งนี้โปรแกรมก็ จะออกเดินทางนะครับ แล้วก็ล่องไป อีสานเหนือ
นี่เมื่อก่อนมาวัดนี้
ก็จะมีทีมงานเพิ่มอีกนะครับ มีน้องต่อเป็นผู้นำทีมอีกนะครับ เดี๋ยวด้านหลังมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชฟหนันมีอะไรไหมแนะนำอาหารไหมครับ
วันนี้รอดูเมนูแล้วกันนะครับว่าจะ
ดูวัตถุดิบก่อนครับ
วันนี้เรากำลังไป ตามหาวัตถุดิบที่อุบลราชธานีครับ
หลังจากที่เราไปแมคโครมาครับเราได้วัตถุดิบมานี่
ครับผม นี่ครับมีอยู่หลายอย่างพอสมควร มีอะไรบ้างครับ อันนี้คั่วตับหมู
ไหน
นี่ไงคั่วตับหมู อันนี้แนะนำนะครับ
แสงไม่ดีเว้ย
อร่อยนี่แนะนำนะครับไปเจอให้ซื้อมานะครับ ปิ้งย่างนี่สุดยอดเลย
ต่อไป
ไปนี่คือหน้ากากหมู หน้ากากโอ้ หน้ากากครับหน้ากากนี่
Yeah.
เบลอเบลอเลยครับวันนี้สุดยอดนะครับกับทีมงานแล้วก็มี
ต่อไป
เนื้อชายโครง วัวนะครับ
โอเค
นี่ก็เอาไว้ย่างครับวันนี้เมนูย่างทั้งหมดแล้วครับมีเมนูนี้ครับ อันนี้คือสบายนางนะครับ
คืออะไรครับสบายนาง
หรื อถ้าภาษาทางอีสานก็จะเรียก3,000 หลืบนะครับ3,000 กีบนะครับ <laughs> ก็คือใช่แล้ว3,000 กีบนะครับ3,000 กีบ เดี๋ยวขออนุญาตทำกับข้าวสักแป๊บนึงครับขออนุญาตเตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับเดี๋ยวมีการหมักงานอะไรนะครับ นะครับ
ลงสองเตาเลย
ครับผม นี่ก็เริ่มลงมือแล้วครับ ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวรออุปกรณ์เพื่อทำน้ำจิ้มนะครับตอนนี้กำลังออกไปซื้อของอยู่ จิ้มเราจะมีน้ำจิ้มทั้งสำเร็จรูปที่ซื้อมาแล้วก็น้ำจิ้มจากฝีมือของ เชฟเองครับ <laughs> เราจะมีเชฟเองครับวันนี้นะครับฝีมือเจียวขมสูตรภาคอีสานเรานะครับขอติดตามแล้วกันนะครับผมอ้าว
ตอนนี้ก็ได้เวลาเป็น อาหารมื้อเย็นสายตั้มนะครับ ตอนเย็นก็เราก็ไม่ค่อยจะหนักเรื่องข้าวหนักเป็นพวกกับแกล้ม
กับ
ที่มาของสายตั้ม
น้ำปานะ
อาหารมีหลากหลายนะครับ วันนี้มี เนื้อมีอะไรนะคั่วตับ
คั่วตับ
ย่าง
ย่าง
แล้วก็มีหน้ากากหมู
นี่ครับนี่เด็ดของ
แล้วสุด ดูดีของอุบลเลยครับ
บนเลยครับ
จังฮ้อน
เจียวฮ้อน
เจียวฮ้อน
แจ่วฮ้อนสูตรเด็ดเมืองอุบล
เดี๋ยวฮ้อนวังทวา
อืม
น้ำจิ้มเด็ดรสขม
นี่
นี่
ครับ
ครับ
โดยเชฟหนัน
เฮ้ยอันนี้น่าจะของ
ไม่ใช่อันนี้ของ
เขา
เขา
ราชวะ
สั่งแจ่วฮ้อนแล้วแม่ค้าเนี่ยต้องมาปรุงให้ทานด้วย
อันนี้ของ
บ้า
ผมเองครับ
แม่ค้าจริงปะเนี่ย
สั่งร้านนี้มีเด็กเสิร์ฟ
มีเด็กเสิร์ฟ
เอาอันนี้ลงได้ป่ะ
ประสงค์ของทริปนี้อ่ะพี่ใหญ่ครับว่าไงครับ
กลับบ้าน
ก็ ต้องการหลังจากช่วงโควิดผ่านมาครับ เราก็ไม่ได้ออกทริปกันเลยนะฮะ ก็มีความอยากที่จะขับรถดูบรรยากาศนะครับเลาะไปเรื่อยๆตามภูเขามั่งแม่น้ำมั่งครับ นะครับ ก็หวังว่า พรุ่งนี้ก็น่าจะได้อรรถรสมากกว่านี้ เพราะว่าช่วงวันนี้เป็นช่วงเดินทาง ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่บนท้องถนนที่อยู่ในเมือง แต่พรุ่งนี้ครับออกสู่ธรรมชาติอย่างชัดเจน อีกฝั่งจะเป็นฝั่งสปล
สปป
สสป
ครับเมืองฝั่งท้ายฝั่งซ้ายของเรานะครับเมืองฝั่งซ้ายของเรา
แล้วก็เราจะฝั่งนี้ฝั่งไทย นะครับ ฝั่ง ประมาณนั้น แล้วยังไงจะนำภาพสวยๆมาให้FC สายตั้มนะครับ
ได้ติดตามนะครับ
ได้ติดตามนะฮะเผื่อมีโอกาสถ้าเกิด FC อยู่แถวนี้สายไหนที่ผ่านก็จะทักจะอะไรก็ได้เลยนะครับ
เชิญนะครับสะดวกครับ
โอเคครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องต่อมากนะครับเจ้าของสถานที่นะครับผม
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เสือเหลืองจะนำครับจะพาทัวร์อีสาน
วันนี้พรุ่งนี้ ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ นี่ก็เตรียม ของครบกันหมดแล้ว จะเดินทางไปไหนครับ
โขงเจียมครับโขงเจียม
โขงเจียมเนาะ
เดี๋ยวในฐานะผู้อาวุโสสายแต้มนะครับ วันนี้จะพาไปที่โขงเจียมนะครับ ไปดูแม่น้ำสองสี นะครับ ว่าแล้วก็ไปชิมอาหารว่าที่นั่นมีอะไรน่าทานบ้าง แล้วก็อร่อยอร่อยนะครับ
วันนี้เรามีสมาชิกเพิ่มอีก
ครับ
อีก
3
3ท่านครับ 3 ท่าน
ท่านนะครับ เป็นเจ้าถิ่น
พี่เขาพี่อะไรนะเดี๋ยว พี่หนึ่งอันนี้
หนึ่งครับผม
เต้ยครับ
ครับ
พี่เต้ยนู่น
เต้ยคุณหนึ่ง
ออฟ
พี่ก๊อฟนะครับ
ออฟ ครับ จะกำลังเตรียมตัวกันเพื่อจะเริ่มเดินทางแล้ว
เดี๋ยวไง
นี่น่าจะ ปลายทางก็คือน่าจะสกลนครนะครับที่คุยกันไว้เมื่อคืนนี้
อยู่ที่กำลัง
<laughs> กำลังน่าจะถึงอยู่ครับ เมื่อคืนรู้สึกว่าจะจัดน้ำมะตูมเยอะไปหน่อย หลายมะตูมซะเหลือเกิน
สมุนไพร สมุนไพรสารพัด
แล้วก็ทั้งมะตูมแล้วก็ทั้งสมุนไพรครับเดี๋ยวยังไงก็รอพบกันว่าเราจะ
เดินทางโดยปลอดภัย
ไปเจอกันที่ไหนครับผม
นะครับผมครับผมเตรียมครับตอนนี้ สุด ชายแดนไทยลาว
ถึงแล้วโขงเจียมแม่น้ำสองสี สบายดีพี่น้องฝั่งลาว ครับ ตอนนี้เราพักกินข้าวเติมพลังกันก่อนเดินทางกับบรรยากาศริมน้ำโขง แล้วเจอกัน ป้ายหน้า 3,000 โบก